นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และสำนักงานกปรเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการขุนศึกกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งเจ็ด ตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก จังหวัดอุตรดิตถ์ เชิญถุงพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งเจ็ด ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน สามหนึ่งเก้า และชุดพัฒนาสัมพันธ์ สามสองหนึ่งเก้า รวม แปดสิบ ถุง โอกาสนี้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนพร้อมรับฟังสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยลาว
สถานการณ์ภายนอกประเทศปรากฏสถานการณ์ความรุนแรง
จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านกอกบ้านจูนตำบลภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่านเชิญเสื้อกันหนาวไปมอบแก่นักเรียนในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่บ้านกอกบ้านจูนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน สี่สิบ คนและเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานรวม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถุงพร้อมติดตามการดำเนินโครงการซึ่งเกิดขึ้นจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยภูเขาบ้านจูนใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทอดพระเนตรสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรและสภาพป่าที่ถูกทำลายจึงมีพระราชดำริให้ดำเนินการช่วยเหลือส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงและมุ่งเน้นปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ปัจจุบันมีการส่งเสริมให้ราษฎรในพื้นที่ สี่ หมู่บ้านประกอบด้วยบ้านกอกหลวงบ้านกอกน้อยบ้านจูนเหนือและบ้านจูนใต้กว่า สี่ร้อย ครัวเรือนมีรายได้จากการปลูกพืชเศรษฐกิจอาทิกาแฟพันธุ์อาราบิก้าข้าวลืมผัวและมะแขวนหอมเครื่องเทศผสมอาหารพื้นเมืองภาคเหนือรวมถึงส่งเสริมอาชีพด้านการทอผ้าพื้นเมืองทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์ราษฎรมีความรักและหวงแหนป่ารวมถึงมีศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านกอกบ้านจูนที่เป็นฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตรเปิดโอกาสให้คนในชุมชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้การเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงกบเลี้ยงไก่พันไข่และเลี้ยงปลา